สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับเรื่องสุขภาพที่คุณอาจไม่เคยรู้ว่ามีอยู่จริง เคยเป็นไหมครับ รู้สึกเหนื่อยเพลียแบบสุดๆ ทั้งที่เมื่อคืนก็นอนตั้งเยอะ หรืออยู่ดีๆ ก็อยากกินของหวานๆ เค็มๆ แบบไม่มีเหตุผล ตอนเช้าตื่นยากมาก แต่พอกลางคืนกลับตาสว่าง ถ้าคุณกำลังพยักหน้าอยู่แล้วก็ รู้ไหมครับว่าทั้งหมดนี้อาจเป็นเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากฮีโร่ตัวจิ๋วที่ชื่อว่าต่อมหมวกไตก็ได้ ใช่แล้วครับ มันคืออวัยวะเล็กๆ รูปทรงสามเหลี่ยมที่วางอยู่บนไตของเราทั้งสองข้าง หลายคนแทบไม่รู้จักมันเลยด้วยซ้ำ แต่เจ้าต่อมหมวกไตเนี่ยแหละครับ คือโรงไฟฟ้าส่วนตัว และเป็นผู้จัดการมือทองของร่างกายเราเลย หน้าที่หลักของมันคือ ผลิตฮอร์โมนสำคัญสำคัญโดยเฉพาะคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนสู้ความเครียด และอะดรีนาลีน ที่ทำให้เราตื่นตัวพร้อมรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉิน พูดง่ายๆ คือ มันคือเพื่อนตายที่คอยปลุกพลังให้เราสู้กับปัญหาในทุกๆวันครับ แต่ปัญหาของคนยุคนี้คือ เราใช้งานฮีโร่ตัวนี้หนักเกินไปครับ เราเครียดเรื้อรัง นอนน้อยเป็นนิสัย แถมยังชอบกระตุ้นมันด้วยน้ำตาลและคาเฟอีนตลอดเวลา การทำแบบนี้ก็เหมือนการเหยียบคันเร่งรถยนต์ ค้างไว้ไม่ยอมปล่อยนั่นแหละครับ ในที่สุดเครื่องก็พัง ภาวะนี้เรียกว่าต่อมหมวกไตล้าครับ และนี่คือสิ่งที่ช่อง HealthDeeStory อยากจะเตือนทุกคนเลยครับ เมื่อต่อมหมวกไตล้า มันจะผลิตฮอร์โมนได้ไม่ดีทำให้ระบบเผาผลาญเรารวน ภูมิคุ้มกันตก และรู้สึกเหมือนแบตเตอรี่ชีวิตใกล้จะหมดตลอดเวลา แล้วจะชาร์จแบตให้ฮีโร่ของเรายังไงดี ไม่ยากเลยครับ ข้อแรกจัดการความเครียด แค่หาเวลาพักหายใจลึกๆวันละ 5 นาทีก็ช่วยได้แล้ว ข้อ 2 ให้ความสำคัญกับการนอน การนอนหลับที่มีคุณภาพ คือเวลาซ่อมบำรุงที่ดีที่สุดของต่อมหมวกไตครับ ข้อ 3 ลดการบริโภคน้ำตาลและคาเฟอีน แล้วหันมากินอาหารที่ช่วยบำรุงต่อมหมวกไต เช่น ผักผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงๆ หรืออาหารที่มีวิตามิน B รวมครับ อย่าปล่อยให้โรงไฟฟ้าส่วนตัวของคุณต้องทำงานจนพังนะครับ ถ้าชอบสาระดีๆ แบบนี้ ฝากกดติดตามและกดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันตอนหน้า สวัสดีครับ